บางครั้งเราไม่เชื่อเรื่องโชคชะตา ไม่เชื่อว่ามีใครถูกเขียนไว้ล่วงหน้าว่าจะต้องมาเจอกัน เราคิดว่าทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่แล้วก็มีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเรา และทำให้ความคิดนั้นเปลี่ยนไปตลอดกาล ใครบางคนที่แค่สบตาครั้งแรก หัวใจก็สั่นสะเทือน ใครบางคนที่เพียงรอยยิ้มเดียว ก็ทำให้ทั้งโลกสดใสขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ และที่น่าประหลาดก็คือ แม้เราจะเพิ่งเจอกัน แต่กลับรู้สึกใกล้ชิดอย่างบอกไม่ถูก เหมือนเราเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้นานแล้ว นี่แหละ คือสิ่งที่คนโบราณเรียกว่า บุพเพสันนิวาส ในหนึ่งวันเราพบเจอผู้คนนับร้อย เดินสวนกันเป็นพัน แต่กลับมีเพียงคนหนึ่งเท่านั้นที่ฝังลึกอยู่ในความคิด เพียงแค่เห็นแวบเดียวก็อยากเห็นอีกครั้ง เพียงแค่ได้พูดคุยไม่กี่คำก็อยากใช้เวลาร่วมกันให้นานขึ้น มันเหมือนหัวใจติดยิ้มทุกครั้งที่นึกถึง บางทีมันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางทีมันอาจเป็นแรงดึงดูดบางอย่างที่ตาเรามองไม่เห็น แต่ใจกลับสัมผัสได้ชัดเจน บางคนเรียกสิ่งนี้ว่า เคมีที่เข้ากัน บางคนบอกว่ามันคือพรหมลิขิต ไม่ว่าเราจะใช้คำไหนก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือ ความรู้สึกนั้นจริงเกินกว่าจะปฏิเสธได้ มันเหมือนเป็นความผูกพันที่ต่อเนื่องมาจากที่ไหนสักแห่ง อาจจะจากชาติปางก่อน หรือบางทีอาจจะนานกว่านั้น ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกพบ เป็นสิ่งที่หาได้ไม่ง่ายนัก เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนที่เราพบ มันอาจเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิต และเมื่อเกิดขึ้นแล้ว หัวใจจะจดจำมันได้ตลอดไป คำว่าบุพเพสันนิวาสไม่ได้หมายความว่าชีวิตรักจะง่ายดาย ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะราบรื่น แต่สิ่งที่มันมอบให้คือความมั่นใจว่า เราไม่ได้เจอใครบางคนเพราะบังเอิญ แต่เพราะเราถูกเขียนไว้แล้วว่าจะต้องได้พบกัน และเมื่อหัวใจได้เจอใครคนนั้นจริงๆ เราจะรู้ได้เอง ไม่ต้องใช้เหตุผล ไม่ต้องอธิบายยืดยาว แค่เพียงสบตา หัวใจก็บอกเราว่า ใช่ มันคือความรู้สึกที่ทำให้โลกทั้งใบเปลี่ยนสี ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวันหายไปเพียงรอยยิ้มเดียว หัวใจที่เคยว่างเปล่า กลับถูกเติมเต็มอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และเราจะอยากอยู่ใกล้ อยากใช้เวลา อยากเรียนรู้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะยังไม่ทันได้พูดอะไรกันมากมาย นี่คือพลังของบุพเพสันนิวาส มันคือแรงดึงดูดที่ทำให้คนสองคนมาเจอกัน ทั้งที่ดูเหมือนไม่มีเหตุผลใด ๆ ที่จะต้องพบ ทั้งที่อยู่กันไกลแสนไกล แต่กลับเดินทางมาบรรจบกันอย่างน่าประหลาด ราวกับโชคชะตาจัดวางไว้แล้ว หลายครั้งเราพบใครบางคนแล้วรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน รู้สึกสบายใจตั้งแต่การพูดคุยครั้งแรก มันไม่ใช่เพราะเป็นเรื่องใหม่ของหัวใจ แต่เพราะความผูกพันนั้นมีอยู่แล้ว เพียงแต่เพิ่งถูกเชื่อมต่ออีกครั้งในวันนี้ และเราก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่า นี่ใช่หรือเปล่า บุพเพสันนิวาสที่แท้จริง คำตอบนั้นอยู่ในหัวใจเราเอง ลองถามดูว่า ใครคือคนที่เราคิดถึงบ่อยที่สุด ใครคือคนที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ใครคือคนที่ทุกครั้งที่สบตาทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมือนกลับบ้าน บางทีคำตอบนั้นอาจชัดเจนตั้งแต่แรกพบแล้ว เพียงแต่เราต้องกล้าที่จะยอมรับมัน เพราะบุพเพสันนิวาสไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆในชีวิต และถ้ามันเกิดขึ้นจริง เราควรจะรู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน และถ้าวันนี้คุณมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ คนที่เพียงแค่สบตาโลกก็หยุดหมุน คนที่ทำให้คุณยิ้มได้ทั้งวัน คนที่คุณเผลอคิดถึงแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน จงรักษาความรู้สึกนี้ไว้ให้ดี เพราะมันอาจเป็นคำตอบที่โชคชะตาส่งมาให้คุณตั้งแต่แรกแล้วว่า เขาคือคู่แท้ บุพเพสันนิวาสไม่ใช่แค่คำสวยๆที่โรแมนติก แต่มันคือประสบการณ์ที่หัวใจยืนยันว่า เราไม่ได้เจอใครบางคนเพราะบังเอิญ แต่เพราะเราถูกกำหนดไว้แล้วจริงๆ และบางทีนะ แค่เพียงได้สบสายตา คุณก็จะรู้แล้วว่า นี่แหละ ความรักที่หัวใจตามหามาตลอด ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณยิ้ม หรือทำให้คุณนึกถึงใครคนนั้นของคุณเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ